สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดี เกิดเป็นแพรวพราวแสงทอง ต้องทำแบบไหนครับ มีหลายคนนะถามแอดดิวนะฮะว่าแอดดิวรู้หรือเปล่าว่าการใช้ชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดไม่ให้โดนด่าเนี่ย ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งต้องไปในทิศทางไหน ต้องเดินทางไหนถึงจะไม่โดนด่านะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพในตัวเองเนาะ อย่างแรกเลยพื้นฐานเนี่ยมันก็คือการรักตัวเองใช่ไหมครับ สิ่งที่แพรวพราวเขาทำในทุกๆวันที่เราเห็นเนี่ย ก็ถือว่าเขารักตัวเองนะ เขาเป็นคนมั่นใจครับ เขาผ่านประสบการณ์มาก็โดนด่าสารพัด คนเรามันมีความมั่นใจเนี่ย หลายคนก็ไปเบรกเขา ว่าเขาเนี่ยเป็นน้ำเต็มแก้วอย่างที่บอกนะ ฉะนั้นความสุขเนี่ย ศิลปินเนาะเวลาเขามีความสุขกับการ แสดงบนเวทีร้องเพลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ มันคือปัจจัยหลักครับ มันคือส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ขับเคลื่อนชีวิตให้ทุกวันให้ไปต่อได้จริงๆ ความสุขไม่ใช่มีแค่การเป็นศิลปินแล้วก็ร้องเพลงบนสแตนนะครับแต่ความสุขเนี่ยอยู่รอบๆตัวเรา ถ้าเรามองดีนะครับ มองทุกอย่างให้ดีคิดดี ตัวเราเองก็สุขภาพดีนะครับจิตใจเราก็ดีขึ้น นิสัยเราก็ดีขึ้น เพียงว่า เราจะมองเห็นหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมมันถึงต้องมีการฝึกฝนไงให้ตัวเองเนี่ยได้พบเจอกับอะไรที่ดีๆพลังบวกเจอกับคนที่พูดจาเพราะๆบางครั้งเจออาหารอร่อยๆเจอคนยิ้มให้ ได้อ่านหนังสือ ที่ดีที่เราชอบ เออก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆนะฮะที่ เราสามารถที่จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆ แพรวๆกับน้องซันเนี่ยเขามีความคิดนะครับริเริ่มแล้วก็รู้จักพูดคุยกันให้องค์กรแสงทองนะครับพัฒนาต่อไปแอดดิว่าก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องผิดอะไรนะ มันก็มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เนี่ยพอพูดไปเดี๋ยวบางคนก็หาว่าโลกสวย หาว่าแอดดิวเนี่ยมันชอบอยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะให้อยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์ก็ได้นะเพราะว่าเราไม่อยาก ไม่อยากสกปรกตรงๆเลยนะ เราไม่อยากสกปรกครับเราอยากสะอาดบริสุทธิ์ทุกคนเกิดมาก็อยากสะอาดบริสุทธิ์ นะถูกไหมครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เสียงลูกเห่า <laughs> อ่ะต่อต่อต่อครับต่อต่อ เอ่อไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีหรอกทุกคนเนี่ยนะครับเขาก็เกิดมา ก็ต้องใช้ชีวิตนะครับอยู่ที่แวดล้อมใครแวดล้อมมันถ้าเรารู้จักทำตัวให้ดีมันก็ดีใช่ไหมฮะถ้าเรารู้จักวางตัว รู้จักอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะรอให้เป็น เย็นให้ไวสื่อสารเป็นคิดให้ได้ ทุกวันนี้คนเราใช้ชีวิตด้วยความใจร้อนเนาะว่าไหม เออ ไม่ชอบคนในองค์กรแสงทองอ่ะทำยังไงไม่พอใจกับสิ่งที่แพรวพราวซันทำนะครับคิดว่าทำไม่ได้ก็เกิดอาการหงุดหงิดไม่พอใจหาพรรคหาพวกแล้วก็อะไรครับไปถล่มลุมด่าเขา ทั้งๆที่จริงแล้วตัวเองก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าเขาเลย หรือเอาสิ่งที่เกิดขึ้นไปลงสู่โซเชียล เหมือนกับเป็นการประจานประนามเขาให้ศิลปินเกิดความเสียหายนะฮะ คือยังไงดีทุกวันนี้โซเชียลถูกพัฒนาไวมากนะแล้วก็โคตรไวเลยต้องบอกก่อนว่าโคตรไวเลยนะครับสามารถรู้ทันได้ว่าคุณทำงานอะไรที่ไหนอย่างไรนะ ก่อนที่จะทำให้คิดก่อนว่าเรามีองค์กรอยู่ที่ว่าเออเรา ทำอะไรต้องมีสตินะคิดดีทำดีรอให้เป็นนะครับ คิดให้ได้ คิดให้ได้เนี่ยคือต้องมีวิจารณญาณนะเวลาเห็นข่าวหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยเออให้เราคิดก่อนว่าเรื่องนี้มีแหล่ง ที่เชื่อถือได้หรือเปล่าเอ๊ะแหล่งมาจากไหนวะอย่างเช่นมีชาวต่างชาติถ่ายคลิปมาลงเขารอดจากเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายบอกว่าทุกอย่างคือคอนเทนต์มีนะครับบางคนสร้างคอนเทนต์ นะแพรวพราวซันเนี่ยเขารักกันจริงๆบางคนก็หาว่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าคู่จริงอะไรจะมาแบบอยู่แบบนี้แพรวพราวจ้างน้องซันมาหรือเปล่าน้องซันเนี่ยมันการล่อนจังเลยแพรวพราวเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมทำตัวแบบนี้เรื่องเก่ายังไม่ทันหายนะเรื่องใหม่มาอีกแล้วแล้วลูกไปไหนลูกอยู่กับใครเลี้ยงดูกันยังไงเนี่ยปวดหัวไหมครับท่านผู้ชม ปวดหัวนะดราม่าไหมดราม่าคือคนเราเนี่ยนะครับ ต้องเห็นคุณค่าของการให้เนาะ ถูกไหม ดูแลตัวเองก็คือเรื่องปกติดูแลคนอื่นคือเรื่องของความภาคภูมิใจนะครับ การทำงานในองค์กรเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการให้แล้วล่ะเพราะอยากให้สังคมดีขึ้นเราถูก บีฟจากคนรอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของการกระทำต่างๆนะที่แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเออเราเป็นคนของสาธารณชน เรากำลังสร้างสุขลักษณะที่ดีให้กับผู้คน แล้วเราก็ภูมิใจกับงานที่เราได้ทำงานที่เรารักทุกวันนี้ ให้เห็นคุณค่าจากจากตัวเราก็พอแต่ถ้าใครไม่เห็นก็ช่างมันนะครับ มันเป็นเรื่องปกติใครไม่เห็นก็ช่างมันเพราะว่ามันมีคนทั้งรักและเกลียดแล้วชอบไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่ประมาทกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเปลี่ยน ไปไม่มีอะไรเหมือนเดิมจริงหรือเปล่า คืออย่าไปคาดหวังนะครับ เหมือนแฟนคลับอะ วันหนึ่งเขารัก เอส แอนด์ พี มาก เดี๋ยว ครั้งต่อๆไปก็จะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลง เขาก็จะไปติดตามศิลปินคนอื่น นะครับ ก็คืออย่าคาดหวังความเหมือนเดิมในวันที่โลกหมุนไปทุกวันทุกวันทุกวัน และคนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกคนถูกไหม ไม่มีใครมีมากกว่านี้ อย่าบอกว่าไม่มีเวลานะครับ มีเวลาให้สิ่งไหนเราจะใส่ใจสิ่งนั้นเสมอ วันนี้เราทำงานหนักขนาดไหน เออ สุดท้ายก็คืออย่ามองแต่ข้างหน้าจนลืมหันมองคนที่อยู่รอบๆ วันหนึ่งความสำเร็จจะอ้างว้างถ้าไม่มีคนข้างๆอยู่ด้วย เราจับมือไปกันให้ไกลที่สุดนะครับ อย่างแพรวซันไม่ต้องไปสนใจนะฮะ เมื่อไรก็ตามที่โลกอยากสอนความเปลี่ยนแปลงให้มนุษย์นะครับ จริงๆอดิวมองว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอย่างแพรวพราวเนี่ย เขาก็ ก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด ก้าวข้ามผ่านสิ่งเลวร้าย ทุกวันนี้ก็ยังมีคนไม่ชอบ ยังมีคนคอมเมนต์ด่าตามมาด่า ทุกวันนี้ดูว่า เธอชินแล้วล่ะนะฮะ เธอคงชินแล้ว แล้วก็เธอก็กำลังจะเดินไปข้างหน้า เพราะว่าโลกเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆไงนะครับ เออ พอเริ่มสอนความเปลี่ยนแปลงให้กับมนุษย์ มนุษย์ก็คือแพรวๆ ถูกไหมครับ มนุษย์ก็คือน้องซัน มนุษย์ก็คือคนนั่นแหละ คนก็มีหัวใจ คนก็ไม่ชอบอะไรที่มันแบบถูกกระทบแรงๆ การด่าการว่าคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อคนเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วยังโดนด่าอีก คนคนนั้นก็จะไม่สนใจนะครับ เออ เวลาทุกสิ่งทุกอย่างมักจะสอน เรื่องของอะไรความรักการใช้ชีวิตถูกไหม เออ เมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้ การทำงานจะเป็นอย่างไรอ่ะ ก็เช่นเดียวกัน เมื่อวานทำงาน ได้วันนี้ก็ทำงานอยู่พรุ่งนี้ทำงาน อีกอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ ถูกไหม เราทำได้แค่สิ่งที่มีให้ดีที่สุด อย่าเห็นคุณค่าของเวลาตอนหมดเวลานะครับ แล้วก็อย่าเห็นคุณค่าของ คนบางคนว่าเขามีค่าที่สุดตอนหลุดหลุดมือไปแล้วอะเนาะ เออ ก็ต้อง อ่า เซฟ คนที่เราอยู่ด้วยให้ดีที่สุด จับมือกันให้แน่นที่สุด ถามว่า แพรวพราวต้องทำแบบไหนนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดี ก็ต้องจับมือคนที่เรา ดำเนินชีวิตไปด้วยกัน อย่างน้องซันเนี่ย แพรวพราวต้องจับมือเขาให้แน่นนะ แล้วก็สู้ไปด้วยกัน แล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ ฝันไว้ให้สมหวังนะครับ คุณจะมีโปรเจกต์ คุณจะมีงานใหญ่ คุณจะมีอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณอย่าทิ้งกัน แล้วก็ คุณต้องนึกถึงเวลาฝันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันนะครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีมากๆเลย มันคือ inspiration ให้กับใครหลายคน มีคนเคยชอบคุณ แล้วก็ยังชอบคุณอยู่ แล้วก็จะชอบคุณตลอดไปนะครับ มันก็มี แต่คนที่ไม่ชอบคุณ ไม่เข้าใจคุณ สักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมารักคุณก็ได้ ถูกไหม เขาอาจจะกลับมารักคุณก็ได้ ฉะนั้นโลกไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีใครอ่ะอยากเป็นคนไม่ดี ทุกคนอยากให้คนรักคนชอบ แต่สุดท้ายท้ายสุดเราหนีความเป็นสัจธรรมไม่ได้ นั่นก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติมันจะสอนให้เรารู้จักคำว่าเกลียด รู้จักคำว่า ไม่ชอบ รู้จักคำว่ารัก รู้จักคำว่าไม่รักนะครับ ธรรมชาติจะสอนให้เราดำรงอยู่กับโลกใบนี้ได้อย่างสง่างาม ถ้าเรารู้จักคิดบวก แล้วก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะครับนี่แหละคือสิ่งที่สุดยอดแล้ว ฉะนั้น ท่านผู้ชมบางคนนะครับ ถามว่าแพรวพราวต้องทำอย่างไรก็ทำแบบที่แอดดิวพูดนั่นแหละเนาะให้คิดบวกไม่ประมาทกับความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็คิดให้ได้สื่อสารให้เป็นเย็นให้ไวนะ เย็นให้ไวเย็นให้ไวแหละประมาณนี้ นะครับ เมื่อเจอเพื่อนร่วมงานทำตัวไม่ดีพูดจาไม่ดีใส่เรา เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับนะหาวิธีประนีประนอมให้ดีที่สุดแล้วกัน นะเริ่มจากตัวเราก็คือใจเย็นเข้าไว้ทำอะไรก็ต้องคิดใจเย็นคิดดีนะครับเย็นให้ไวเนี่ยมันคือสติมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีสตินะครับอย่างเช่นคนมาคอมเมนต์ด่าเนี่ยบางคนไม่มีสติอารมณ์ร้อนเนี่ยด่ากลับ ซึ่งมันไม่คุ้มค่าไงมันทำให้เราเนี่ยเครียดแล้วก็พลังงานในสมองเคมีมันเยอะมากทำให้เราสบถอะไรที่มันแย่ๆออกไปได้แล้วคนที่เขาดูเราและเขาชอบเราเนี่ยเขาก็จะผิดหวังในตัวศิลปินถูกไหมครับแต่แพรวๆเนี่ยเขาไม่เคยด่าแฟนคลับเลยเห็นไหมคุณสังเกตไหมเขาไม่เคยด่าเลยนะฉะนั้นเนี่ย แอดดิว่าเขาเลิศนะเขามีความเลิศมีความเจ๋งในตัวมีความแกร่งในตัวพอสมควรเหมือนกันเพราะเขาเป็นคนฉลาดนะครับนะโอเควันนี้เอามาฝากแค่นี้ก่อนแล้วกันใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดดิวพูดนะครับพิมพ์ห้ามาเลยครับวันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ